ในวันนี้ วัดป่าสว่างอารมณ์ได้รับการพัฒนาโดยคณะครูสมาธิ ที่ได้ เดินทางจากวัดธรรมมงคลและเข้ามาเผยแผ่การทำสมาธิตามแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วได้พัฒนาขึ้นมาในแนวทางหลายหลายอย่างก็คือได้แบ่ง วัดป่าสว่างอารมณ์ออกมาเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่จะใช้เรียกว่าเป็นส่วนพุทธาวาสที่เป็นส่วนที่มี ทางวัดมีความสัมพันธ์ทางพุทธศาสนากับชาวบ้าน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เรียกว่าอุทยานของหลวงพ่อซึ่งประกอบไปด้วย อนุสรณ์สถานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อก็คือต้นมะขาม กุฏิ กุฏิของหลวงปู่คงมาสระน้ำ และก็ศาลาปฐมบทซึ่งสิ่งเหล่านี้ทางบรรดาศิษย์ที่จะเป็นศิษย์ครูสมาธิชาวจังหวัดนครราชสีมาก็ได้เริ่มพัฒนาขึ้นมา ในการทำกฐินในปีที่แล้วนี้หลวงพ่อได้เมตตา ได้ให้ ปัจจัยมาซื้อที่ดินเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นบริเวณที่พวกเราอยู่ในขณะนี้เป็นจำนวนแปดไร่ แล้วในปีนี้ คณะผู้ผู้บริหารพัฒนาวัดจึงมีความมีโครงการคิดที่จะ ได้สร้างสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมขึ้นมาในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่ง ในสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้โดยมีความมุ่งหมายที่จะให้สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งศูนย์กลางของการสร้างครูบาอาจารย์ที่จะนำออกไปสอน ไปสอนให้แก่ ชาวบ้าน ในเขตจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดที่ใกล้เคียงรวมทั้งหมดและมีโครงการที่จะขยายออกไปทั่วภาคอีสานแห่งนี้ ดังนั้นนี่จึงได้มีวันนี้ขึ้นมาเพราะว่าต้องการที่จะ กราบนิมนต์หลวงพ่อให้มาทำพิธีการวางศิลาฤกษ์อาคารปฏิบัติธรรม
สวัสดี เวลานี้คณะ ครูสมาธินักตาแจ่มใสทุกคน เดินทางมาไกลบ้างใกล้บ้าง แล้วก็ในที่นี้คุณสิริทัศน์โรจนพฤกษ์ ผู้ที่อุปถัมภ์ สถาบันตลอดมาก็ได้มานั่งอยู่ที่นี่แล้ว มีใครบ้าง หมอชัยศิริแล้วใครอีก ออกชื่อไม่ออกชื่อไม่บอกคณะก็แล้วกัน แล้วก็ จังหวัดต่างๆหลวงพ่อก็อัศจรรย์ว่าอุบลก็มา กาฬสินธุ์ก็มา สระแก้วก็มา วัดสารวันก็มา กรุงเทพก็มา ขอนแก่นก็มา โคราชก็มา โอ้ไม่รู้กี่เท่าไหร่นับไม่ถ้วน ก็ ขอให้เข้าใจว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ของหลวงพ่อ จากเด็กน้อยหนึ่งคน กลายมาเป็นครูบาอาจารย์ เพราะอะไร เพราะว่า บุญ วาสนาบารมี ไม่ใช่ทำมาชาติเดียว ทำมาหลายชาติแล้ว ไม่ว่าใครแม้แต่หลวงพ่อเอง ยังไม่มีอาจารย์ที่จะสอนสมาธิ แต่นั่งเอาคนเดียว ก็ยังมีสมาธิขึ้นมาได้เพราะบุญเก่ามาช่วย เมื่อเป็นเช่นนั้น อาศัยบุญเก่าที่มี พลานุภาพเป็นพลังจิตอันยิ่งใหญ่ สนับสนุนให้ หลวงพ่อมีสมอง ที่จะ พัฒนาการปฏิบัติ ของหลวงปู่มั่นให้มีความแจ้งกระจ่างขึ้น โดยที่พระอาจารย์องค์แรกคือพระอาจารย์กงมา เจระปุญโญ ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ในสมัยนั้นหลวงพ่ออายุสิบสามปี ได้เดินทาง จากบ้านก็ไม่ไกลแต่ก่อนมันเป็นป่ามันก็เหมือนไกล มา ก็มานั่ง ทุกคนเขาอ่านหนังสือไม่ออกกันสมัยนั้นแต่หลวงพ่ออ่านหนังสือออกแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปท่องหนังสือกับเขา แต่ว่า ในขณะนั้นพระอาจารย์ท่านเห็น ว่าหลวงพ่อเนี่ยไปนั่งปนกับผู้หญิง ผู้หญิงคนหนึ่งก็ชื่อนางคลิป เขาไปนั่งอยู่ที่นั่น เรา ชอบพอกันหมายความว่า ไปไหนก็ไปด้วยกันช่วยงานกันมา ก็เห็นใจกัน แล้วก็ชวนให้หลวงพ่อมาวัดสักทีเถอะ แล้วก็วันนั้นก็มา มาแล้วพระอาจารย์ก็บอกว่านี่แกเป็นผู้ชายแกไปนั่งปนผู้หญิงไม่ได้ในวัดนี้ ออกไป หลวงพ่อก็ตกใจ แต่ก็กลับบ้านไม่ได้เพราะกลัวผี ก็เลยต้องนั่งอยู่ที่ศาลานั้นด้วยความจำเป็น และด้วยความจำเป็นก็คือบ่นว่า ไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วตั้งแต่วันนี้ต่อไปไม่มาอีกแล้ว แล้วมันเป็นสมาธิขึ้นมาได้ยังไง ตัวของหลวงพ่อลอยออกจากตัวล่างเนี่ยไปที่โบสถ์ที่ตั้งอยู่เดี๋ยวนี้ แล้วก็ในบริเวณนั้นโอ้ยสวยงาม เออสวยงามจริงๆ หลวงพ่อว่าอันนี้มันเมืองสวรรค์เนี่ยอะไรงั้นเรามาอยู่ที่นี่ได้มีความสุขมาก แต่ว่าพักหนึ่งก็กลับมา ที่หลวงพ่อนั่งอยู่ตามเดิม คือหลวงพ่อไม่นั่งปนกับผู้หญิงต้องมานั่งปนมานั่งอยู่ที่มุมศาลาศาลาเขายกมาให้แล้ว เป็นเอ่อ เอ่อเรียกว่าลอกแบบเก่า แล้วหลวงพ่อไปนั่งอยู่นั่นนะบอกว่าไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วมันเป็นสมาธิได้ยังไง แล้วสมาธินั่นก็ดี เมื่อเวลาเที่ยงคืนเขาก็จะกลับบ้าน หลวงพ่อบอกว่าขอเวลานอก จะถามอาจารย์สักหน่อยว่าผมมันเป็นไรไป ก็เล่าถวายท่านฟัง อาจารย์กงมาท่านบอกว่าอ้าววิริยัง นี่แกไปได้สมาธิยังไง ขนาดนี้ต้องทำสิบปียังไม่ได้ แกมานั่ง ชั่วโมงเดียวแกได้แล้วมันเรื่องอะไร หลวงพ่อก็ดีใจ แต่ว่า ก็ยังว่า บุญมีกรรมก็มีคนเรามันทำบุญทำกรรม มันก็ต้องทำบาป ไปฆ่าสัตว์ไปทำร้ายใครอะไรต่ออะไรมันก็มี ชาติหนึ่งมันก็เลยมาบันดลบันดาลให้ หลวงพ่อเป็นอัมพาต เพราะว่า ไปตำข้าวมากไป คือตำธรรมดาตำข้าวนี่เขาจะต้องตำได้กระบุงหนึ่ง แต่ว่าหลวงพ่อคิดว่า ตำสองกระบุงมันจะได้กินหลายวันหน่อย ก็เลยกระบุงแรกเสร็จแล้วก็เลยตำกระบุงสอง พอตำกระบุงสองเนี่ยมันสี่ทุ่มแล้วมันดึก ก็เลยจักกะลัน ใครฟังออกบ้างจักกะลัน จักกะลัน จักกะลันนะหมายความว่าเหยียบเอาเหยียบเอาเหยียบเอาเอาเร็วที่สุด เรียกว่าจักกะลัน พอจักกะลันได้ไม่ถึงห้านาทีหงายท้องตึงเลย โยมเขาอยู่ที่ข้างครกข้างในเขาก็มาช่วยกันอุ้ม หลวงพ่อกลับบ้าน ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นโรคอัมพาต หลวงพ่อก็เลยคิดเสียดายในใจว่า แหม เราได้สมาธินี่เราอยากจะให้คนอื่นได้สมาธิอย่างเราบ้างจะทำยังไง เออถ้าหากว่ามีใครมารักษาข้าพเจ้าให้หายข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี่ทั้งสิ้น ไม่ต้องคิดแล้ว อย่างที่ปัจจุบันนี้ก็เก้าสิบห้าแล้วยังไม่ถอย ยังจะมาวางศิลาฤกษ์อยู่อย่างเงี้ย ข้าพเจ้าจะขออุทิศชีวิตนี่ให้แก่พุทธศาสนาทั้งสิ้นให้แก่ชาวโลกทั้งสิ้น ก็บุญมาวาสนาส่ง ตาพระขาวเดินดุมดำดุมดำขึ้นมาบนบ้านไม่ได้เชื้อเชิญหรอก แกมาเอง มาถึงก็มาที่หลวงพ่อบอกว่าหนู หนูอธิษฐานจะช่วยชาวโลกด้วยสมาธิจริงไหม ก็บอกว่าจริง หนูต้องสัญญากับหลวงพ่อหลวงปู่นะหลวงปู่จะรักษาให้ สัญญา นั่น บอกเอาชีวิตเขาแลก เออถ้าอย่างนั้นหลวงปู่จะรักษาลุงลุงเขาเรียกหลวงลุงจะรักษาให้ แกก็เป่า เรื่อง ลงคืนหายเลย แล้วก็หายมาจนทุกวันนี้ บอกว่าแต่ว่าถ้าคิดว่าเราจะเลิกทำเมื่อไหร่แล้วก็ ร่างกายชักจะเอาเรื่องแล้ว แต่ว่าอยากทำต่อไปร่างกายจะดี เป็นต้นว่าอยากจะมาบ้านใหม่สำโรงวันนี้เมื่อวานนี้ยังแย่อยู่ลอกแรกลอกแรก พอว่าจะมาบ้านใหม่สำโรงแรงมาจากไหนไม่รู้ เดินขึ้นรถฉุยเลย นี่คือร่างกายที่ตาพระขาวเขาให้หลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อจะไปทิ้งสัญญาถ้าทิ้งสัญญาเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้น ก็เพราะฉะนั้นบอกว่าไม่ทิ้งอย่างที่หลวงพ่อไปอยู่แคนาดาเนี่ย ไปอยู่ที่แคนาดาวันไหนจะมาเมืองไทย โอ้สองสามวันก่อนเดินงอกแงกงอกแงก พอจะมาเมืองไทยโอ้โหเดินจงกรมจุ๋ยเลย มันเป็นอย่างนั้น นี่ก็เพราะฉะนั้นจึงเล่าให้คุณสิริทัศน์ฟัง คุณสิริทัศน์ก็เป็นพยานนั่งอยู่นี่ แล้วคุณสิริทัศน์นี่แหละตัวการ แล้วก็มาอาราธนาหลวงพ่ออยู่บอกว่าอยู่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ชวนโยมนาไม่ได้พูดคนเดียวชวน ชวนโยมหมดเลยโยมก็บอกว่าขอให้หลวงพ่อได้ร้อยยี่สิบ จะถึงหรือไม่ถึงก็ไม่รู้ถ้าหากว่า เอ่อถ้าหากว่าเรายังมีงานอยู่อย่างนี้ก็ยังถึงอยู่ ทีนี้ในเมื่อสถานที่นี้เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของหลวงพ่อ ให้มาเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย หลวงพ่อก็ไม่อยากจะให้สถานที่ตรงนี้นะมันรกร้างว่างเปล่าเสียเปล่า เมื่อสิบปีที่ผ่านมาก่อน วัดบ้านสว่างอารมณ์เนี่ย หลวงพ่อมาดูโอ้โหมันทรุดโทรมไม่มีอะไรเลยคนจะเข้าวัดคนหนึ่งก็ไม่มีนะ ทีนี้หลวงพ่อก็เลยเปลี่ยนใจว่าขอทำที่บ้านใหม่สำโรงเนี่ย ให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อได้บรรลุธรรมตรงนี้ ก็จะให้พวกโยมมาบรรลุธรรมตรงนี้บ้าง เพราะฉะนั้นสร้างศาลาหลังนี้ราคาเท่าไหร่ ประมาณสิบล้าน กี่เดือนกี่วันกี่เดือนเสร็จ เอ้ยสองปีไม่ได้ เอาแค่สิบเดือน แล้วก็ทำแล้วก็จะได้มาฉลอง ไม่ให้มันนาน สิบล้านไม่เป็นไรโยมตั้งเยอะแยะคนละบาทสองบาทเดี๋ยวมันก็ได้เอง แล้วหลวงพ่อจะเนรมิต สถานที่แห่งนี้แล้วต้นมะขาม นั่นน่ะมันเป็นสัญลักษณ์ว่าตาพระขาว ที่เขามารักษาให้หลวงพ่อนั่น พอหลวงพ่อตกลงอธิษฐาน ทำสัญญากับท่านเสร็จแล้วท่านก็เป่าให้หาย พอหายแล้ว หลวงพ่อก็ต้องระลึกถึงบุญคุณ เพราะเรามากราบท่านที่ใต้ต้นมะขามนี่ ก็เอาต้นมะขามนี่เป็นหลัก แล้วก็จะให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติ ให้ชื่อว่าสุขาภิญญา อาจจะเป็นสุขาภิญญาสามก็ได้ คือปฏิบัติสบายสบายไม่ต้องไป ปฏิบัติให้มันหนักเกินไป แต่ว่าผลได้เท่ากัน หลวงพ่อมีไฮเทค สมาธิไฮเทค ท่านทั้งหลายที่มาเรียนสมาธิเนี่ย ได้เป็นอาจารย์สอนสมาธิกัน ทั่วหมด อุบลอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคาม ร้อยเอ็ดสกลนคร หนองคายโอ้ย เออจันทบุรีระยองจันทร์ตราด โอ้ยนับไม่ถ้วนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนโอ้ยนับไม่ถ้วนหมดประเทศไทย มีหนำซ้ำหลวงพ่อยังไปสอนฝรั่งที่แคนาดาและอเมริกา จะเอายังไง แล้วก็เพราะฉะนั้น อย่างไรเสียที่นี่ จะต้องทำให้เป็นสถานที่มาพักปฏิบัติ ให้เห็นอรรถเห็นธรรมให้ได้ จะแล้วถ้าหากว่ามันมามากขึ้น โยมมาปฏิบัติเป็นร้อยเป็นพัน จะเอาที่ไหนให้โยมอยู่
มีที่พัก สามารถสร้างเพิ่มขึ้นได้อีกครับ
มีที่พักสามารถสร้างเพิ่มเติมได้ก็ไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องถือว่าจะต้องเจริญ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเชิญตาพระขาวมาดูว่า หลวงพ่อได้ทำตามสัญญาไหม มองดูนี่โยมนี่มาไม่รู้ทั่วประเทศเนี่ยมาที่เนี่ย หลวงพ่อก็ทำตามสัญญาแล้ว เออคุณสิริทัศน์ก็เป็นพยานได้ อย่างเนี้ย เออเพราะฉะนั้น เอ่อในการที่มาวางศิลาฤกษ์ในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดี และเราจะไม่ทำเพียงแค่ วัดนี้เท่านั้นศูนย์สมาธิสุขาภิญญา เราจะมีทำที่ทะเลก็มี ที่ภูเขาเชียงใหม่ก็มี ถ้าใครทำสมาธิจบแล้วไปต่อยอด จะไปต่อให้จะไปต่อได้ ถ้าอุบลมีที่ดีเราก็จะจัดทำขึ้น อุดรมีที่ดีเราก็จะจัดทำขึ้น หรือว่าที่ จังหวัดไหนมีที่ดีเราก็จัดทำขึ้น เพื่อให้คนที่ทำสมาธิเรียนครูสมาธิจบแล้วต้องต่อยอด การเรียนสมาธิจบแล้วนั้นได้เป็นครูบาอาจารย์ก็จริง แต่ว่าท่านทั้งหลาย ยังต้องต่อยอดวิธีการต่อยอดนั้น เราก็จะต้องหาสถานที่รองรับ เพื่อให้พวกเราได้ปฏิบัติ ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง เราพากันมาปฏิบัติได้อย่างเสรีอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโครงการสำเร็จ หลวงพ่อก็ สามารถมองดูตาพระขาวได้เต็มตา เออ ถ้าหากว่าท่านจะมาก็มาที่นี่ได้ แล้วทีนี้โยมก็ ระวังไว้ก็แล้วกัน แต่ท่านคงไม่ทำอะไรเพราะว่าท่านมีเมตตาหลวงพ่อ ร่างกายจะหมดสภาพแล้วนั่นยังทำให้มีสภาพดี สามารถ คนอายุเก้าสิบห้าพูดได้แค่นี้เอายังไง เก้าสิบห้าเดินฉุยแค่นี้เอายังไง เก้าสิบห้าฉันมะพร้าวก็ยังได้เป็นไง เอ่อ เก้าสิบห้าฉันเอ่อแกง อีลอกก็ได้เป็นไง คนกรุงเทพเขาไม่รู้แกงอีลอก แล้วก็ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงมีความ ดีใจอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมมืออย่างนี้เรียกว่า Amazing ยอมฟังไม่ออกอีกแล้ว Amazing แปลว่ามันน่าอัศจรรย์ ลองคิดดูสิว่าตั้งแต่อุบลมาเนี่ยก้าวมานี่จะกี่ก้าว กี่ก้าว ฮะ อุบลมาจากนี่กี่ก้าว
สามร้อยสามร้อยกิโลเมตร สามร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร
สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรกิโลเมตรหนึ่งพัน สองพันเก้า โยมเดินมาเป็นหมื่นหมื่นเก้า แต่ว่า โยม มีไฮเทค ก็เลยขึ้นรถมาไม่ต้องเดิน หลวงพ่อก็มีสมาธิไฮเทค โยมไม่ต้องไปปฏิบัติถึงสิบยี่สิบปีถึงจะเป็นอาจารย์ โยมมาเรียนหกเดือนโยมก็เป็นอาจารย์แล้ว นั่งอยู่ที่นี่อาจารย์กี่คนลองคิดสิ โอ้ อาจารย์เยอะแยะ เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะว่า หลวงพ่อมีสมาธิไฮเทคเพราะฉะนั้น วันนี้เรา วางศิลาฤกษ์เสร็จแล้วเราไปทอดกฐินกัน ต่อไปก็จะขอคุณจิริทัศน์และคณะ เดินตามหลวงพ่อ แล้วก็คุณประดิษฐ์ ไปทำการวางศิลาฤกษ์ต่อไป
ทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากิปทากินังมโนกัมมังปฏิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานลพันตเตปทากิเนจยันโต โพธิยาโพเดสักยานังนันทิวัต เอวังตวังวิทโยโหหิจยาสุจยมัง อปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโภก อภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังครังสุป ปาตังสุโหติตังสุกันโนสุบโหโตจะสุเยตังปัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปฏิทิเตปทากินังปทากินานิกัตวานลพันตเต ปทากิเด
อ่าเป็นอันว่าวางศิลาฤกษ์เสร็จพิธีแล้ว
สาธุ นะ สาธุสาธุอนุโมทามินะฮะ